สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยที่ 14 นะคะ มิตรประเทศของไทยนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ รัฐบรูไนดารุสซาลามนะคะ Selamat datang ค่ะคุณแอน
อ๋อ Selamat datang ค่ะคุณเตี้ย
ค่ะ อันนี้คือการทักทายนะคะ
เป็นการทักทายของประเทศ
รัฐบรูไนค่ะค่ะ
บรูไน โอเคค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาธารณรัฐอินโดนีเซีย และสาธารณรัฐสิงคโปร์กันไปแล้วนะคะ เราจะมารู้จัก ประเทศบรูไนนะคะ พื้นที่ของประเทศบรูไนนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนของเป็นเกาะนะคะ แยกออกเป็นส่วนไม่ติดกันนะคะ อากาศก็ จะร้อนหน่อยนะคะ แล้วก็ฝนตกเกือบตลอดปีเลยค่ะ
ค่ะ
ชาวบรูไนนะคะ ส่วนมากจะเป็นมุสลิมนะคะ คุณครูแนน
อ๋อเหรอคะ
จึงจะไม่ทานเนื้อหมูนะคะ
ไม่ทานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูนะคะการแต่งกายของชาวบรูไนนะคะ การแต่งกายของเขาก็จะคล้ายกับประเทศอินโดนีเซียที่คุณแอนได้สอนไปเบื้องต้นวันจันทร์นะคะ และส่วนผู้หญิงก็จะนุ่งกระโปรงยาวนะคะ เสื้อแขนยาว มีผ้าโพกศีรษะนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้าไปในประเทศของเขาก็จะไม่นุ่งสั้นนะคะ แล้วก็จะหลีกเลี่ยงเสื้อสีเหลืองผ้าสีเหลืองนะคะ เพราะถือว่าผ้าสีเหลืองเป็นสีของพระมหากษัตริย์ค่ะ การทักทายของเขาก็จะเป็นการจับมือเบาๆค่ะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ
ค่ะ ส่วนมากประเทศไทยนะคะ และประเทศบรูไนนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ช่วยเหลือด้านการค้าขายนะคะคุณแนนบรูไนจะส่งน้ำมันนะคะ แล้วก็กาแฟให้กับประเทศไทยค่ะ
โอ้โห ดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูแนนและครูเตี้ยนะคะ ก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ